สวัสดีครับ วิชา Optical Communications นะครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 18 นะครับ หรือ OPT 018 นะครับสำหรับในคาบนี้จะมาพูดกันต่อในเรื่องของ PIN diode นะครับ ซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องของการคำนวณค่าประสิทธิภาพนะครับของ PIN diode นะครับ แล้วก็เรื่องของการอ่าน Data Sheet นะครับ แล้วก็เราจะพูดถึงไดโอดอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เป็น Photo Detector เหมือนกันนะครับ เรียกว่าเป็น Avalanche Photo Detector นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะได้รู้เกี่ยวกับทฤษฎีนะครับ แล้วก็ความเป็นมานะครับ เกี่ยวกับเจ้าโฟโตไดโอดชนิดนี้นะครับรวมถึงการคำนวณด้วยนะครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
สำหรับค่าประสิทธิภาพของ photo detector นะครับ ก็จะมีค่าประสิทธิภาพควอนตัมนะครับ ซึ่งค่า photo detector เนี่ยจะช่วยให้นะครับสามารถอธิบายความสามารถในการแปลงสัญญาณแสง ให้เป็นไฟฟ้าได้นะครับ โดยสมการ ข้างล่างนี้นะครับ สมการนี้นะครับ ซึ่งค่าอีตาเนี่ยหรือค่าประสิทธิภาพควอนตัมเนี่ยจะมีค่าเท่ากับจำนวนของอิเล็กตรอน นะครับ ลบด้วยปริมาณของ hole pair นะครับ ก็คือคู่ของโฮนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ส่วนด้วยจำนวนของโฟตอนที่มาตกกระทบนะครับ ซึ่งเราสามารถเขียนอยู่ในรูปของอีตาเท่ากับ IP ส่วน Q นะครับ ส่วนด้วย P out นะครับ ส่วนด้วย HF หรือ energy ของโฟตอนนะครับ ที่มาตกกระทบนะครับ เขาบอกว่านะครับค่าสัมประสิทธิ์ควอนตัมนะครับสำหรับวัสดุโดยส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้ในการทำโครงสร้างนะครับ แล้วก็ความยาวคลื่นที่ใช้งานนะครับ โฟโตไดโอดเนี่ยจะมีค่าประสิทธิภาพควอนตัมอยู่ที่ประมาณ 30-95% นะครับ ซึ่งในการเพิ่มค่าประสิทธิภาพควอนตัมเนี่ยจะต้องใช้วิธีการก็คือการเพิ่มความกว้างของชั้นปลอดประจุนะครับ ก็คือชั้น I เนาะ นะครับ intrinsic นะครับ ซึ่งจะทำให้ปริมาณของการดูดกลืนแสงเนี่ยมีค่ามากขึ้นด้วยนะครับ แต่เขาก็บอกว่านะครับการที่เพิ่มความกว้างเนี่ยจะส่งผลต่อความเร็วในการตอบสนองนะครับ หรือ response นะครับ response ของแสงเนี่ยต่ำลงก็คือ speed นะครับสำหรับตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการคำนวณนะครับ เป็นตัวอย่างที่ 5.1 นะครับ โจทย์เขาบอกว่าสัญญาณ pulse นะครับของแสง 100 nanosec นะครับทำให้มีโฟตอนของแสง อยู่ที่6คูณ10 ยกกำลัง 6 นะครับ โฟตอนของแสงก็คือจากสมการอีตานะครับเท่ากับ IP ส่วน Q ส่วนด้วย P out ส่วนด้วย HF นะครับ ค่าโฟตอนนะครับของแสงเนี่ยมันก็คือ P out ส่วนด้วย HF นี่เองนะครับ มีค่าเท่ากับ6คูณ10กำลัง6นะครับ ในขณะที่ความยาวคลื่นนะครับคือ 1,300 นาโนเมตรนะครับ ซึ่งทำให้เกิดอิเล็กตรอนโฮนะครับอยู่ที่3คูณ10กำลัง6นะครับ เราก็จะได้เป็นอีตานะครับเท่ากับ 3.9 คูณ10กำลัง6ส่วนด้วย6คูณ10กำลัง6นะครับ มีค่าเท่ากับ 0.65% นะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่าประสิทธิภาพที่ได้ควอนตัมของ photo detector นะครับ ต่อมานะครับค่าตอบสนองนะครับหรือ responsivity นะครับ จากสมการข้างบนนะครับ ซึ่งเป็นสมการของประสิทธิภาพเนาะ eta เท่ากับ IP ส่วน Q ส่วนด้วย P out ส่วนด้วย HF นะครับ ถ้าเราทำการกรุ๊ปนะครับส่วนนี้นะครับ ส่วนบริเวณนี้ เป็นสัดส่วนด้วยกันนะครับ ตรงนี้มันคือค่า responsivity หรือค่าตอบสนองของ photo detector นะครับ ซึ่งนิยามได้ทางสมการนี้นะครับ ก็คือ R พิมพ์ใหญ่นี้นะครับ เท่ากับ IP ส่วนด้วย P O P out นะครับ เท่ากับ eta Q ส่วน HF นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าค่าตอบสนองเนี่ยจะแสดงถึงปริมาณของกระแสที่ผลิตขึ้นต่อหน่วย ของกำลังงานแสงนะครับ ตรงนี้นะครับคือปริมาณของกระแสที่ผลิตขึ้น ตรงนี้คือกำลังงานแสงที่ได้ที่เข้ามานะครับ คือกำลังงานแสงที่เข้ามานะครับ ค่ากระแสของ photo detector นะครับ จะแปรตามค่าของกำลังงานแสงที่ตกกระทบนะครับ อันนี้คือกำลังงานแสงที่ตกกระทบเนาะที่ตกกระทบนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดแสงตกกระทบมากนะครับ กระแสตรงนี้ก็จะไหลมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ อีกทั้งนะครับความยาวคลื่นในแต่ละความยาวคลื่นนะครับ จะมีค่าการตอบสนอง photo detector เนี่ยที่คงที่นะครับ หมายความว่า ถ้า photo detector ตัวนั้นมีค่าการตอบสนองเท่านี้นะครับ ที่ความยาวคลื่นนั้นๆนะครับ มันก็จะเป็นค่าคงที่มันเป็นคุณสมบัติของวัสดุนะครับ ดังรูปที่ 5.4 นะครับ จะเห็นได้ว่าค่าการตอบสนองของ PIN ไดโอดนะครับ ที่ทำจากสารกึ่งตัวนำชนิดต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของกรณีที่เป็นซิลิคอนนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีช่วงยาวความยาวคลื่นนะครับ ในช่วงหนึ่งนะครับที่ตอบสนอง นะครับได้ดีนะครับ ตรงนี้คือเป็นช่วงที่กำลังตอบสนองได้ดีของซิลิคอน แต่ถ้าเกิดต้องการที่ความยาวคลื่นที่สูงขึ้นนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนใช้เป็นสารชนิดอื่นๆนะครับ อาจจะเป็น composite material นะครับที่ เกิดขึ้นจากอินเดียม แกเลียม อาร์เซไนด์นะครับ ซึ่ง ก็จะช่วยในเรื่องของความยาวคลื่นที่สูงขึ้นและค่า responsivity นะครับ ที่สูงขึ้นด้วยนะครับ สังเกตได้ว่า ค่าการตอบสนองเนี่ยสูงถึง 90% นะครับ ในขณะที่เจอร์เมเนียมนะครับ อาจจะมีค่าการตอบสนองที่ต่ำกว่านะครับเป็นต้น ต่อมานะครับ เมื่อเรามาพิจารณาเรื่องของ PIN photodiode นะครับ ที่เป็น Data Sheet เนาะนะครับ เวลาที่เรา search Data Sheet เนี่ยเราก็จะเห็นเป็น อันนี้จะเป็นลักษณะทาง physical ของตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น photodiode เนาะตรงนี้บริเวณที่รับแสงนะครับ ของโฟโตไดโอดสังเกตดูก็ขึ้นอยู่กับไซส์นะครับในการรับแสงหน้าตาคล้ายๆโซลาร์เซลล์ นะครับตรงนี้นะครับก็จะมี อาจจะมีเลนส์นะครับช่วยนะครับเลนส์ ช่วยรับแสง ซึ่งใน Data Sheet นะครับกราฟที่สำคัญนะครับของ Data Sheet เนี่ยก็จะคือส่วนที่เป็น Photo Sensitivity นะครับหรือความไวในการรับแสงนะครับซึ่งจะมีหน่วยเป็น amp per watt นะครับ amp per watt หมายความว่าจะเกิดกระแสขึ้นกี่แอมป์นะครับเมื่อมีพลังงาน แสงหรือโฟตอนนะครับเป็นจำนวนกี่วัตต์เข้ามานะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นกราฟแกน x นะครับก็จะเป็นกราฟของ wavelength นะครับหรือความยาวคลื่นนะครับ ที่โฟโตไดโอดตัวนั้นๆนะครับที่จะรับแสงเข้ามาได้นะครับ สำหรับข้างล่างนี้นะครับตรงนี้จะเป็น ตัวที่แสดงให้เห็นถึง beam width หมายความว่า beam ในการรับแสงนะครับตรงนี้ก็จะเป็น beam ในการรับแสงที่มุมต่างๆนะครับตรงนี้จะเป็นเบอร์ของโฟโตไดโอดแบบต่างๆโฟโตไดโอดเบอร์นี้นะครับอาจจะมี beam width ที่แคบกว่านะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น beam width นะครับที่แคบกว่านะครับเวลานับนะครับนับจากตรงนี้ ลงมาครึ่งหนึ่งนะครับหรือ 3 dB หรือประมาณ 50% ขอโทษทีนะครับถ้า 50% อาจจะต้องเป็นรูปนี้ 50% นะครับ half power beam width เนาะนะครับถ้าเราดู half power beam width คล้ายๆในวิชา antenna เนาะ half power beam width นะครับจะลงมาอย่างนี้นะครับในขณะที่โฟโตไดโอดเบอร์นี้นะครับอาจารย์อาจจะใช้สีเขียวก็ได้นะครับถ้าเป็นสีเขียวนะครับเป็นเบอร์นี้ half power beam width อาจจะกว้างกว่านะครับเป็นต้นเมื่อเทียบกับตัวก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวบอกว่านะครับตัวโฟโตไดโอดเนี่ยมีความสามารถในการรับแสงกว้างแคบ อย่างไรนะครับสำหรับโจทย์นะครับข้อนี้นะครับตัวอย่างที่ 5.2 เนาะนะครับ พลังงานของโฟตอนนะครับมีค่าเท่ากับ 1.53 คูณ 10 กำลังลบ 19 นะครับที่ตกกระทบนะครับบนโฟโตไดโอดนะครับ ทำให้นะครับมีค่าการตอบสนองมีค่าเท่ากับ 0.65 แอมป์ per วัตต์นะครับโจทย์กำหนดให้เนาะ ซึ่งนะครับจากสมการข้างบนนะครับเราทราบว่านะครับค่า R นะครับมีค่าเท่ากับ I P ส่วนด้วย P O นะครับ R ตัวนี้เป็นตัวพิมพ์แบบนี้นะครับจึ๊ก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 อย่างนี้นะครับซึ่งเราทราบมาว่าค่า R ตรงนี้เท่ากับ I P ส่วนด้วย P O นะครับ ซึ่งโจทย์เนี่ยได้กำหนดค่า responsibility หรือค่าการตอบสนองนะครับอยู่ที่ 0.65 แอมป์ per วัตต์นะครับ โดยที่กำลังแสงที่ตกกระทบนะครับกำลังแสงที่ตกกระทบ 10 ไมโครวัตต์ ค่ากำลังแสงที่ตกกระทบก็คือ PO ตรงนี้นะครับ หรือ P0 ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 10 ไมโครวัตต์นะครับ ดังนั้นนะครับเขาบอกว่าจงคำนวณหาค่ากระแสเนาะ นะครับ หาค่ากระแส ค่ากระแสก็คือ IP นั่นเองนะครับ เราอยากรู้ว่า IP มีค่าเท่าไหร่ก็แค่ย้ายข้างสมการเนาะคูณด้วย PO นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.65 คูณด้วย 10 ไมโครวัตต์นะครับ มีค่าเท่ากับ 6.5 ไมโครแอมป์ครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างค่าตอบสนองนะครับ และก็กระแสและก็กำลังงานแสงที่ตกกระทบนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูตัวนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ เป็นไดโอด Avalanche Photodiode นะครับ เป็นไดโอดชนิด APD นะครับ หรือ Avalanche Photodiode นะครับ ซึ่งไดโอดชนิดนี้นะครับ มีโครงสร้างนะครับ คล้ายกับ PIN ไดโอดนะครับ โดยที่มีสารกึ่งตัวนำนะครับ มี 4 layer ด้วยกันนะครับ โดย layer แรกเนี่ยจะถูกใช้เป็นสาร N+ นะครับ ซึ่งเป็นชั้นสารที่ โดปให้มีปริมาณอิเล็กตรอนสูงสูงมากนะครับ แต่ต่อมานะครับก็คือชั้นที่เป็นสาร P นะครับ ชั้นที่ 3 เป็นชั้น I นะครับ และชั้นที่ 4 คือเป็น P+ นะครับ หรือไอออน ของสาร P นะครับ ซึ่งจากเดิมที่เราเคยทราบนะครับว่า สารชนิด N นะครับ เกิดจากธาตุ ฟอสฟอรัสใช่ไหมครับฟอสฟอรัส สารชนิด P นะครับ ใช้สารที่โดปด้วยสารที่เรียกว่าเป็นโบรอน นะครับ ซึ่งความพิเศษของ Avalanche Photodiode เนี่ยนะครับ เขาพยายามทำให้2 layer นี้นะครับ เจ้า N+ ตรงนี้แล้วก็สาร P ตัวนี้นะครับ มีสนามไฟฟ้าที่มีค่าสูง มีค่า E field สูงมากนะครับ ซึ่งนะครับในบริเวณนี้นะครับเขาบอกว่านะครับ บริเวณดังกล่าวเนี่ยพาประจุนะครับของอิเล็กตรอนและโฮลเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นใหม่นะครับ โดยที่จะถูกเร่งด้วยความเร็วของสนามไฟฟ้าที่มีความเข้มข้นสูงนี่เองนะครับ หมายความว่าเวลาที่โฟตอนนะครับมาฮิตหรือมาตีมาทำให้ส่วนที่เป็นอิเล็กตรอนและก็โฮลเนี่ยคู่อิเล็กตรอนโฮลเนี่ยหลุดออกจากกันนะครับ เมื่อผ่าน region ตรงนี้นะครับ จะส่งผลให้เกิดความเร็วนะครับ จะเร่งให้เกิดความเร็วของอิเล็กตรอนและโฮลเนี่ยให้ไปชนกับอิเล็กตรอนโฮลที่ layer อื่นๆนะครับ สูงขึ้นนะครับ ซึ่ง เมื่อได้รับพลังงานเพียงพอแล้วนะครับ การชนของอิเล็กตรอนในแถบวาเลนซ์นะครับ จะทำให้เกิดการ แตกตัวของไอออนนะครับ ซึ่ง เขาเรียกว่าการทวีคูณ พาประจุนะครับ หรือ impact ionization นะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้คือบริเวณที่ทำให้เกิด impact ionization ขึ้นนะครับ เส้นตรงนี้นะครับคือเส้นสนามไฟฟ้าต่ำสุดที่ทำให้เกิด impact ionization นะครับ ตรงนี้เป็นกราฟ E field นะครับ เป็นกราฟ E field ซึ่งตรงนี้เป็นบริเวณที่ทำให้เกิดสนามไฟฟ้าเข้มข้นสูงนะครับ ถ้ามาดูรูปด้านล่างนี้นะครับ รูปด้านล่างนี้นะครับ รูปข้างล่างนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ช่วยในการอธิบายได้ดีนะครับ เวลาที่มีโฟตอน นะครับ โฟตอนวิ่งเข้ามาอย่างนี้นะครับ E เท่ากับ h nu เนาะนะครับ มากระทบนะครับ ทำให้เกิดอิเล็กตรอนคู่อิเล็กตรอนโฮไปทางนี้ อิเล็กตรอนวิ่งไปทางนี้ ในขณะที่โฮเนี่ยวิ่งไปทางนี้นะครับ จังหวะที่อิเล็กตรอนเนี่ยถูกเร่งนะครับ ถูกวิ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ อิเล็กตรอนตัวนี้นะครับจะไปชนให้อิเล็กตรอนตรงนี้นะครับ วิ่งแตกออกไปเกิดเป็นนะครับ impact ionization ขึ้นเนื่องจาก บริเวณตรงนี้นะครับ มีค่าสนาม ไฟฟ้าเข้มข้นสูง นะครับ เป็น chain แบบนี้นะครับ ดังรูปนี้ ดังรูปนี้นะครับ ซึ่งการแตกตัวของไอออนนะครับแบบ impact ionization ต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ avalanche นะครับ หรือ avalanche effect นะครับ บริเวณนี้นะครับจึงคือบริเวณที่ทำให้เกิด avalanche effect ขึ้นนะครับ เกิด avalanche effect ขึ้น ก็ค่ากระแสนะครับที่ได้ ซึ่งค่ากระแสที่ได้เนี่ยจากการตรวจจับแสงนะครับ จะมีค่าเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ นะครับ นั่นคือเกิดการขยายของกระแสไฟฟ้าขึ้นภายในตัวไดโอดที่เป็นแบบ avalanche photodiode นะครับ เรียกว่า avalanche effect นะครับ ถ้าเราดูในรูปนี้เนาะ อันนี้นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการเกิด avalanche effect ขึ้นนะครับ สมมุติว่าเรามีอิเล็กตรอนนะครับ ในรูปนี้นะครับ เราแทนด้วยสีเขียวเนาะ อิเล็กตรอนสีเขียววิ่งนี้อึ๊บ อิเล็กตรอนวิ่งเข้ามาปั๊บปึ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 ๊บ มาชนคู่อิเล็กตรอนนะครับ ที่อยู่ในแถบวาเลนซ์นะครับ ตัวหนึ่งกระเด็นออกไป นี่คือตัวแรกนี่ตัวแรก นี่ตัวที่หนึ่งนะครับ นี่เป็นอิเล็กตรอน คู่อิเล็กตรอนของตัวที่สอง ที่มันคู่กับโฮตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือโฮ โฮของตัวที่สองนะครับ โฮกระเด็นไปทางหนึ่งนะครับ ในขณะที่อิเล็กตรอนนะครับโดนชนแล้วก็วิ่งต่อไปนะครับ อิเล็กตรอนตัวนี้ก็จะวิ่งต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะไปชนคู่ที่เป็นอิเล็กตรอนโฮ ตัวอื่นๆนะครับ ทำให้เกิดการกระจายแบบทอดๆนะครับเขาเรียกว่าเกิดการ impact ionize ขึ้นนะครับเขาเรียกว่าเกิดการ electron impact ionize นะครับซึ่งทำให้เกิดคู่อิเล็กตรอน hole pair คู่ใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเป็น chain แบบนี้นะครับต่อมานะครับเรามาพิจารณารูปนี้นะครับรูปนี้รูปนี้ รูปนี้ จะเห็นได้ว่านะครับเมื่อเราทำการเพิ่ม reverse bias นะครับให้สูงขึ้นนะครับก็จะยิ่งทำให้เกิดอัตราขยายขึ้นนะครับใน avalanche photodiode เกิดขึ้นนะครับอย่างรวดเร็วนะครับสมมุติเราดูกราฟที่เป็น 20 องศานะครับกราฟ 20 องศานะครับจะเห็นได้ว่านะครับถ้าเราเพิ่ม reverse bias เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับปริมาณอัตราขยายนะครับจากเดิมแค่ 10 นะครับเป็น 100 เป็น 1,000 นะครับ 1,000 เท่านะครับ แรงดันห่างกันเพียงแค่ไม่กี่โวลต์นะครับสังเกตดูจากเดิมตรงนี้อาจจะเป็น 225 เนาะเป็น 230 นะครับก็จะทำให้เพิ่ม อัตราขยายเนี่ยจาก 100 เท่าเป็น 1,000 เท่าได้อย่างรวดเร็วนะครับ สมการนี้นะครับคือสมการทวีคูณนะครับหรือ multiplication นะครับโดยที่ค่า multiplication เนี่ยคือ m นะครับเท่ากับ im ส่วนด้วย ip นะครับ im นะครับเปรียบเสมือนเป็นค่าเฉลี่ยของกระแส output ที่มีการทวีคูณนะครับ ในขณะที่ IP นะครับเป็นกรณีที่ไม่มีการทวีคูณเนาะนะครับยกตัวอย่าง IP กับ IM นะครับ IP คือกรณีที่ไดโอดที่เป็นแบบ3 layer เนาะนะครับเป็นไดโอดแบบ3 layer จำได้ไหมนะครับก็คือ PIN IN 3 layer นะครับเป็นแบบไดโอดธรรมดาเลยนะครับซึ่งไม่มีการทวีคูณนะครับ IM นะครับเปรียบเสมือนเป็นไดโอดที่มี4 layer นะครับซึ่งจะเป็น P บวก I P นะครับ P บวก I P N บวกนะครับซึ่งเป็นแบบ avalanche ซึ่งค่ากระแสโดยปกติแล้วนะครับ IM จะมีค่ามากกว่า IP นะครับมากๆๆๆนะครับเนื่องจากเกิดการ impact ionization นะครับดังรูปนี้นะครับก็คือเมื่อมีโฟตอนนะครับมีมาทำให้เกิดการนะครับแตกตัวระหว่าง คู่โฮและอิเล็กตรอนเกิดขึ้นนะครับเจ้าอิเล็กตรอนตัวนี้นะครับก็จะทำให้เกิด chain หรือเกิดลูกโซ่ขึ้นเรียกว่าเป็น impact ionization นะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับเกิดการเร่ง ของสนามไฟฟ้าขึ้นนะครับมีสนามไฟฟ้าที่ความเข้มสูงนะครับทำให้ความเร็วในการ แตกตัวเนี่ยสูงขึ้นนะครับ ทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นนะครับ สำหรับโจทย์นะครับหรือแบบฝึกหัดนะครับในตัวอย่างที่ 5.3 นะครับไดโอดแบบ avalanche photo diode เนี่ย photo detector เนี่ยนะครับ ทำมาจากซิลิคอนนะครับเขาบอกว่าค่าประสิทธิภาพนะครับหรืออีต้านะครับ มีค่าเท่ากับ 65% หรือ 0.65 นะครับความยาวคลื่นคือความ wavelength นะครับมีค่าเท่ากับ 900 นาโนเมตรนะครับคูณ 10 กำลัง 9 นะครับ และกำลังงานแสงที่มาตกกระทบนะครับ ก็คือ PO นะครับหรือ P0 นี้นะครับ 0.5 ไมโครวัตต์ นะครับเกิดกระแสนะครับทำให้เกิดกระแส IM นะครับจริงๆอาจารย์ต้องเขียนเป็น I แล้วก็ M เล็กนะครับ เท่ากับ 10 ไมโครแอมป์นะครับเขาบอกว่าจงหาค่าทวีคูณ M นี่คือโจทย์กำหนดมานะครับ อาจารย์จะแบ่งครึ่งหน้าอย่างนี้เนาะนะครับจากที่เราทราบมานะครับค่าของ multiplication เนี่ยมีค่าเท่ากับ IM คูณส่วนด้วย IP เนาะนะครับซึ่งตอนนี้เราทราบแล้วว่าค่าของ IM ครับเราทราบ IM นะครับในขณะที่ IP เนี่ยเรายังไม่ทราบนะครับ ดังนั้นนะครับเราจำเป็นจะต้องหาค่า IP มาก่อนนะครับตรงนี้มาก่อน IP นะครับเราสามารถหามาได้จากสมการของ responsibility นะครับค่าการตอบสนอง responsivity นะครับเท่ากับ R คูณด้วย PO ตัวนี้นะครับ เท่ากับค่า R ตัวนั้นนะครับมีค่าเท่ากับ eta Q ส่วนด้วย HF นะครับคูณด้วย PO ตัวนี้นะครับเราทราบแล้วว่าค่า eta นะครับมีค่าเท่าไหร่เนาะนะครับเราก็สามารถที่จะแทนค่าได้เลยนะครับ จะเปลี่ยนสีแล้วกันค่า eta นะครับมีค่าเท่ากับ 0.65 นะครับ คูณด้วยค่าประจุมีค่าเท่ากับ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอมบ์นะครับมีค่าคงที่ของประจุเนาะนะครับส่วนด้วยนะครับ h นะครับคือค่าคงที่ของพลังค์นะครับ 6.625 คูณ 10 กำลังลบ 34 จูล second นะครับค่า f นะครับ f ก็คือจากสมการก็คือ v เท่ากับ f lambda เนาะดังนั้น f เท่ากับ c ส่วน lambda c คือความเร็วแสงเนาะนะครับก็จะกลายเป็น3คูณ10กำลัง8นะครับ lambda นะครับเป็นส่วนของตัวนี้อีกทีนึงเราก็ปัดขึ้นมาข้างบนนะครับก็จะกลายเป็น900คูณ10กำลังลบ9ก็คือนาโนเมตรนะครับ P ในที่นี้นะครับก็คือกำลังแสงกำลังงานแสงที่มาตกกระทบก็คือ 0.5 คูณ 10กำลังลบ 6 วัตต์นะครับดังนั้นนะครับค่าที่ได้จึงมีค่าเมื่อเรากดเครื่องเลขแล้วนะครับ 0.235 ไมโครแอมป์นะครับจากสมการ multiplication นะครับเท่ากับ IM ส่วนด้วย IP เนาะนะครับเราก็จะได้เป็น 10 ไมโครแอมป์นะครับ ส่วนด้วย 0.235 ไมโครแอมป์นะครับ ซึ่งค่าที่เราคำนวณได้คือ 43 เท่านั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ได้คำตอบแล้วนะครับ โอเค คือค่าทวีคูณนะครับหรือ multiplication นะครับของ avalanche diode photodiode ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดเราพิจารณาสมการที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนได้ว่าค่าการตอบสนองนะครับ สามารถหาได้จากสมการนี้ด้วยนะครับ คือเดิมเนี่ย R เท่ากับ R ของ avalanche photodiode นะครับ เท่ากับ eta Q ส่วนด้วย HF คูณด้วย M นะครับ สามารถเขียนในรูปนี้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกสมการหนึ่งนะครับ ที่สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ
โอเคนะครับ อาจารย์ก็ขออนุญาตนะครับ จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ตั้งใจฟัง ขอบคุณครับ